ทำคุณกับคนไม่ขึ้นมีคนมาหาผมเยอะมากเลย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงอายุ35ขึ้นเนี่ยทำคุณกับคนไม่ขึ้นเป็นส่วนใหญ่ เพราะอะไรครับ อยากกินข้าวหมูแดงไปเอาข้าวมันไก่ให้เขากิน อยากกินจานเดียวไปบังคับเขากิน2จาน อยากกิน2จานไปบังคับเขาจานหนึ่ง อยากกินเดี๋ยวนี้ไปให้เขากินพรุ่งนี้ อะไรแบบเนี้ยอยากกินพรุ่งนี้ไปบังคับเขากินเดี๋ยวนี้ อะไรอย่างเงี้ยทวงบุญคุณหรือว่าให้แบบเสียไม่ได้อ่ะเอาไป อะไรประมาณอย่างเงี้ยคนพวกเนี้ยทำคุณกับคนไม่ขึ้นหมด แล้วก็มาเสียใจเพื่อนมนุษย์ นะถ้าไอคนที่เราไปทำคุณด้วยเป็นลูกเราเราก็ไปเสียใจลูกไปท้อแท้ถ้าไอคนที่เราทำคุณด้วยเป็นสามีเราเราก็ไปเสียใจ นะแต่ที่แท้แล้วเนี่ย เราลืมมองตัวเองว่า พฤติกรรมของเราเนี่ยมีอะไรที่มันไม่สอดคล้องกับ การที่จะทำให้คนอื่นเขารู้สึก มีความสุขที่จะรับ ความปรารถนาดีกับของเราหรือไม่ นะ คิดแทนเขาตัดสินใจแทนเขาให้ในสิ่งที่เขาไม่ได้ขอ มันต้องทำคุณกับคนไม่ขึ้นหมดเลยครับคนพวกนี้ ใช่ไหมบางทีเราก็เห็นว่าเป็นคนในบ้านทำแทนให้เลย ตัดสินใจแทนเอาไอ้เนี้ย ฉันคิดว่าเธอเหมาะกับอันเนี้ย มีปัญหาหมด ร้ายกว่านั้นนี่ช่วงนี้ก็ยังมีมาอยู่คู่หนึ่งเลย สามีจะ60แล้ว ภรรยาก็ไปซื้อบ้าน ก็จะทำแบบในหนังจะทำแบบซีรีส์เกาหลีทำเซอร์ไพรส์ นะพาผัวไปขับรถไปนี่บ้านนี้ซื้อแล้วนะผัวไม่ชอบอ่ะ <laughs> ซื้อไปแล้วอ่ะ ก็ทำใจให้ชอบสิ แล้วผลเป็นไงครับ <laughs> บอกโอ้ ซื้อบ้านตั้งหลังหนึ่งนี่เธอไม่ปรึกษาฉันสักคำเลย ฟังแค่นี้จุกเลย คิดว่าจะแบบซีรีส์เกาหลีเซอร์ไพรส์โอ้ <laughs> เอาละครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยถ้ามันบังเอิญมีสักเรื่องสองเรื่องที่ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จึงเป็นเหตุผลทำให้ทำไมคุณแม่กับคุณลูกไม่ลงรอยกัน เท่านั้นเอง เอาเชิญครับแต่คุณแม่เล่าได้แล้วครับ
ไม่มีแล้วค่ะคุณหมอเล่าหมดอาจารย์เล่าหมดเลยค่ะ
เราบอกอ๋อแปลว่าไปโดนเยอะเลยใช่ไหม
ก็มีค่ะก็มีค่ะมีแต่เราบางทีเราอาจจะไม่บางทีอาจจะ
ผมเล่าที่ผมให้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นซีเรียสนะครับคุณหัวเราะเหมือนฟังตลกนะเมื่อกี้เนี่ย
คือมันเป็นสิ่งที่เห็นเหมือนที่อาจารย์ทุบโต๊ะใช่ไหม
อ่า อ่า
วันก่อนหนูไปร้านอาหารมา
อ่า
แล้วหนูก็เห็นคุณแม่ทำแบบนี้เป๊ะเลย
อ่า
หนูก็แบบ
เออ ก็มันก็อย่างเงี้ย ใช่ไหม พ่อแม่โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แต่ว่า ถูกไหมไม่ถูก ก็นี่ไงเราเลยจึงต้องปรับปรุงตัวเองใช่ไหมเราก็จะไปพูดไปก็เหมือนกับแบบไปชื่นชมฝรั่งบอกมันเข้าใจดีมันเลี้ยงลูกดีไหมลูกโตขึ้นแบบโอ้10 กว่าขวบไม่ต้องพึ่งพ่อแม่แล้วไปหางานทำแล้วมาหาเรียนมหาวิทยาลัยเองนู่นนี่นั่น คือเขามีข้อดีก็เอาข้อดีเขามาใช้ ของเราก็มีข้อดีว่าโอเคเราอยู่กันเป็นครอบครัวอบอุ่น ใช่ไหมเราก็ดึงส่วนดีมาใช้อย่างเดียว นะส่วนเสียเราก็ไม่เอาละฝรั่งพอแก่ตัวก็อยู่บ้านสองคนผัวเมียเหงาโอ้โหเหงามากเหงาบัดซบเลยใช่ไหมก็น่าสงสารใช่ไหมแต่ของเราก็ยังมี คนนู้นคนนี้อยู่ในบ้านก็มีความอบอุ่นดีนะมันก็มีทั้งส่วนดีส่วนเสีย ก็เลือก ส่วนดีมาใช้